ฮัลโหล โอ้ยนึกว่าไปไหน แดดออก แดดออก ไม่ไปข้างนอกเหรอ ไปไหม ไปไหมโอ้ยเขาไปขี่สกูตเตอร์กันอะไปไหม ไปด้วยไหม ฮะ อยากไปไหม พาไปไปไหม ฮะ เขาจะกลับกันแล้วนะ ไปไหม <laughs> โอเซียน แดดออกรู้ข่าวยังเนี่ย ฮะ นอนกินบ้านกินเมืองอยู่นี่แหละ ทำอะไรเนี่ยหึทำอะไรวันเนี้ย ไม่กินอะไรเลยเหรอ ฮะ ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะเช้าเนี้ย ออสติน ไม่หิวเหรอลูก หิวไหม หิวไหมคะ หิวไหมครับ สุดหล่อ สุดหล่อ <laughs> สุดหล่อ สุดหล่อไม่หิวเหรอ โอ้ยจัดทรงใหญ่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวที่นอนพาแตก <laughs> รังจะแตกอยู่แล้วเนี่ย แมวอ้วนเนี่ย แมวอ้วนเนี่ย อะไรก็ไม่สนใจทั้งนั้นเลย กีฬงกีฬาก็ไม่ดู นอนอย่างเดียว จำศีลบ่ เป็นเวลาจำศีลใช่ไหมหน้าหนาวเนี่ย หน้าหนาวนี่แมวจำศีลบ่นอนเนี่ย ฮะ ไม่ไปไหนเลยเนี่ย แมวอ้วนเนี่ย แมวอ้วนเนี่ย ไม่ต้องทำการทำงานเนี่ย สบายสบาย แมวอ้วน แมวอ้วนหน้าบึ้ง ยิ้มเป็นไหมยิ้มอ่ะ ยิ้มเป็นไหมครับ ยิ้มเป็นไหม เป็นไหม ยิ้มเป็นไหม หึ นี่ไปดูสกีสเก็ตกับเขาเหรอ ไม่อะไรทั้งนั้นเลยใช่ไหม ไม่อะไรเลยใช่ไหม ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเลย ชีวิตนี้ บังออนเอาแต่นอน กินก็ไม่อยากกินนะ ขี้เกียจ <laughs> มันหนาว มันหนาว อย่าว่าแต่แมวเลย คนยังไม่อยากจะกินเลย อากาศหนาวเย็น อาทิตย์นี้ สุดสัปดาห์นี้แบบหนาวสุดๆ หนาวสุดๆ แมวก็หนาว หนาวไม่อยากกินอะไรเลยเนาะ โอ้ หน้าตาน่าสงสาร นอนฟังเขาแข่งสกีสเก็ตกันอยู่นี่แหละ แดดก็ออก พอเป็นพิธี ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง หายจ้อยไปกับตาเลย ไม่รู้จะรีบไปไหน ไม่มีความพอดีเลย ที่หนาวก็หนาว หนาว ที่ร้อนก็ร้อน ร้อน สุดยอด <laughs> หิวไหม หิวไหม กินอะไรไหม กินไหม กินอะไรหน่อยนึงไหม เอาจัดทรง เอาจัดทรงเข้าไป เอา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 กินใช่ไหม กินก็ไป ไป กินอะไรหน่อยหนึ่งไป กินไหม ลองท้องหน่อยหนึ่ง เอา เปลี่ยนผ้า เปลี่ยนท่าเฉยๆฮะ